เท่าไหร่ครับ
8 บาทจ้า
8 บาท ถูกจัง งั้นเอาเพิ่มอีกขวดเป็น2 ขวด
2 ขวดก็จะเป็นอ๋อ88 บาท
ขวดนึงเท่าไหร่นะครับ
8 บาทไง
อ้าวแล้ว2 ขวดมันจะเป็น88ได้ยังไงอะเจ๊
2 ขวดมันก็88 บาทสิจะให้คิดให้ดูไหมเอาไหมอ่ะ
ไหนเจ๊ลองคิดให้ดูหน่อยสิว่า2 ขวดมัน88ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ได้อ่ะ ดูนี่1 ขวดเนี่ย8 บาทใช่ไหม
ใช่
เพิ่มอีกขวดนึง ก็เป็น88 บาทนี่ไง
เดี๋ยวนะ2 ขวดมันจะ88ได้ยังไงอะ
ก็ใช่ไงนี่ฉันคิดให้ดูอยู่นี่ไงฉันเรียนหนังสือมานะคิดเนี่ยไม่มีผิดพลาดแน่นอน
งั้นขวดนี้ผมคืนไม่เอาละเอาขวดเดียวพอเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าไม่เอาแล้วก็ต้อง ก็ลบ8เท่ากับ80อ่ะ80 บาทเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ๊ขวดเดียวมัน80ได้ไงอ่ะ
เอาก็ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะคิดให้คุณดูทุกขั้นตอนไม่มีพลาดแน่นอน
โอเคโอเคงั้นผมไม่เอาละคืนขวดนี้ก็ไม่เอาแล้วด้วย
เราไม่เอาแล้วนะ อ่ะมันก็ลบ8เท่ากับ72อ่ะ72นะแต่ฉันคิดคุณแค่70 บาทก็พอคนกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ผมไม่ได้เอาอะไรสักอย่างแล้วทำไมต้องจ่ายตังค์ด้วยอ่ะ
คุณนี่ฉันคิดให้คุณดูทุกขั้นตอนแล้วนะจะเอาอะไรอีกฮะ
เจ๊เพี้ยนไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยคิดเลขยังไงเนี่ยอยากรู้จริงๆแล้วใครหน้าไหนมันสอนเจ๊คิดเลขไงฮะ
ก็ครูที่โรงเรียนไง
ครูประเภทไหนวะ เอางั้นเอางี้เจ๊ลองคิดให้ใหม่มีเครื่องคิดเลขไหมที่ร้านอ่ะ
มี ไม่เชื่อกันเลยวะอ่ะ
อันนี้ผมเอา1 ขวด
8 บาท
แล้วผมเอาเพิ่มอีก1 ขวด
บวก8เท่ากับ88 บาทนี่ไง ดู
ได้ไงวะ งั้นผมไม่เอาแล้วทั้ง2 ขวดคืนลบทิ้งให้หน่อย
8 ลบ 8เท่ากับ72 บาท เห็นยัง
หรือว่าเราคิดผิดวะ งั้นผมเอาขวดเดียวพอเท่าไหร่อ่ะ
ขวดเดียวนะ ขวดเดียวเพิ่มไปอีก8ทั้งหมดเป็น728 บาท
เฮ้ย ทำไมถึงเป็น728 บาทได้อะเนี่ยฮะ ผมว่างั้น เอาใหม่ลืมทุกอย่างไปก่อน
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้เดี๋ยวผมมาซื้อใหม่โอเคนะ
อ๋อ โอเค
น้ำขวดนึง เท่าไหร่ครับ
8 บาท
มันต้องแบบนี้สิถึงจะถูกต้อง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซื้อน้ำขวดเดียวทำไมซื้อยากจังนี่กะขายน้ำเอารวยเลยใช่ไหมเนี่ยไม่เอาแล้วเว้ย
อะไรวะอะไรของมันวะ เฮ้ยมันยังไม่ได้จ่ายเงินนี่วะเฮ้ยกลับบ้านนี้เลยนะเว้ย 7,288 บาท ไม่ซื้อแล้วเว้ย กลับไปจ่ายตังค์เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรจ่ายทำไมอ่ะเฮ้ยกลับบ้านนะเว้ย